Fighter ที่แกร่งที่สุดของร้านนี้คือใคร
ฉันไงเล่า
โกคิเหรอเขาเก่งมากจริงๆอะ ผมอะสู้ไม่ได้เลยสักนิด จากนั้นผมก็ไปร้านโวยัสบ่อยๆเพราะอยากเอาชนะโกคิให้ได้แต่ว่า ทำยังไง ทำยังไงก็ไม่ชนะได้สักทีผมก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างฉันจะไม่กลับมาที่ร้านนี้อีกจนกว่าจะเก่งกว่าโกคิคอยดู
แวนการ์ด คือการ์ดเกมที่ผู้เล่นจะได้ลงไปต่อสู้ในฐานะผู้ชี้นำทาง
จินตนาการสิ จินตนาการจะกลายเป็นพลังของนาย
วันนี้ฉันจะขยี้นายให้แหลกเตรียมใจไว้ให้ดีโกคิ
ฉันขอดูหน่อยเถอะว่าฝีมือของนายเนี่ยพัฒนาขึ้นแค่ไหนกันคามุย
คามุยคุงดูมุ่งมั่นมากๆ
ใช่ นี่เป็นการต่อสู้ที่มีความหมายต่อคามุยคุงน่ะนะ
ฮะ เป็นศึกตัดสินแพ้ชนะของทีมเหรอ
เรื่องนั้นก็ส่วนหนึ่ง
เป็นศึกชำระแค้นฝังหุ่นนะสิ หมอนั่นน่ะฝึกวิชาก็เพื่อจะเอาชนะโกคิให้ได้ จะในความหมายไหนก็กดดันพอกันนั่นละ
สู้ๆนะคะพี่
ฝากหน่อยนะโกคิ
เอาแล้วนะ จากนี้ไปจะเป็นการต่อสู้เพื่อชี้ขาด ในศึกระหว่างทีม คิว โฟร์ กับทีม เอ็น ดับเบิลยู โอ
ลุยนะ
เข้ามา Stand up
Stand up Vanguard
Vanguard
Image ยี่สิบเอ็ด การต่อสู้ของลูกผู้ชาย
ฉันขอ ride อย่างยิ่งใหญ่ High Power Riser Custom skill ของ High Power Riser Custom ทำงาน ฝากเลยนะ Battle Riser พวกนายก็ออกมาด้วย Burst Riser Riser Custom
เข้ามา
จัดการ Riser Strike โจมตี Vanguard skill ของ Burst Riser ทำงาน จงลุกขึ้นมา Burst Riser จากนั้น Stand Riser Custom ด้วย skill
ไม่ป้องกัน
Drive Check Draw Trigger ส่งพลังให้ Burst Riser โอ้ ตอนนี้แหละ Burst Riser เป็นไงเล่า
คามุยคุง
อืม โคเท
เกมเพิ่งจะเริ่มเอง ไม่ต้องห่วงนะ
ไร รูนเทส skill ของชายสุดฟู่ฟ้าโรมิโอที่ถูก ride ทับเอาการ์ดสามใบบนสุดของกองลง drop zone และเอา Night Spirit จาก drop zone ขึ้นมือ จัดการได้เหล่าลูกเรือ skill ของรูนเชสทำงาน ดูเหมือนนายจะแกร่งขึ้นหน่อยแล้วนะ
ของมันแน่อยู่แล้ว
แต่ว่าผมไม่ได้มีดีแค่นี้ใช่ไหม นายคิดเหมือนกันหรือเปล่าบลูบลัด
แน่นอนลูกพี่
skill ของบลูบลัด เป็นอะไรไปขมุย ขอฉันดูผลจากการฝึกหน่อยสิ
ไม่ต้องบอกก็จัดให้อยู่แล้ว ไรอย่างยิ่งใหญ่ Perfect Riser Imaginary Gift Excel ออกมา High Power Riser Custom อาชิระไกเซอร์นายก็ด้วย ไปเลย
ใช้ได้นี่
ต่อเลย High Power Riser Custom
ออกมา Dancing Cutlass Rune Chat Intercept
ต่อไปฉันลุยเอง Ultimate Full Throttle skill ของ Perfect Riser จากนั้น skill ของ Riser Custom ทำงาน ต่อให้ล้มสักกี่ครั้งก็จะลุกขึ้นมาใหม่ เมื่อวันนั้น นายเป็นคนสอนฉันเอง ยังไงก็ไม่ชนะสักที ต้องทำยังไงถึงจะเก่งขึ้นล่ะเนี่ยเรา อะ เอ๊ะ
แบบนี้นี่เอง
โกคิ
แต่แค่นั้นนะเอาชนะฉันไม่ได้หรอก Perfect Guard พายุกระหน่ำจิน skill ของพายุกระหน่ำจินทำงาน ไม่สามารถโจมตี hit Rune Shade ได้
เฮ้ยเรื่องแบบนั้นไม่บอกใครก็รู้นะโธ่
จะล้มสักกี่ครั้งก็ได้ แต่ต้องลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งไป
ก็ลุกอยู่นี่ไงเรา แต่คิดคิดมาเพราะมันไม่ชนะสักทีอ่ะ
นั่นสินะ แต่ว่าแค่ลุกขึ้นอย่างเดียวนะมันไม่พอ ตัวนายตอนนี้ยังขาดบางอย่างอยู่
นั่นไงเราช่วยบอกทีเดียวว่าอะไรอ่ะ ฮะ อืมอืม ฮะ
นายต้องหามันด้วยตัวเอง ระหว่างที่ฝึกฝนนี่แหละ
อะ เออ อืม ต่อให้ล้มสักกี่ครั้งฉันก็จะลุกไม่มีวันยอมแพ้นี่คือความมุ่งมั่นของฉัน
แบบนี้นี่เองแต่แค่นั้นนะเอาชนะฉันไม่ได้หรอก Perfect Guard พายุกระหน่ำจิน skill ของพายุกระหน่ำจินทำงาน ไม่สามารถโจมตี hit Rune Shade ได้
Twin Drive First check Second check Front trigger unit ทั้งหมดในแถวหน้าพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่น ยา ไม่ยอมแพ้หรอก Join Power Up ลุยเลยอาชูล่าไกเซอร์ ตอนนี้แหละ High Power Riser Custom Hammer Spang
ฝากหน่อยนะเราลูกเรือ เออ เออ เออ
ยังปิดเกมไม่สำเร็จแต่ว่า
สุดยอด ตอนอันดับสองของเอเชียเซอร์กิตได้ขนาดนี้เชียวอ่ะ
อืมถ้าเล่นดีๆอาจจะชนะก็ได้นะ
อืม เสียงเชียงพวกเรานี่แหละจะกลายเป็น critical trigger ให้หมอนั่น คามุยคามุยคามุย
บนมือของคุณโกคีมีการ์ดใบเดียวแต่ว่า
เออใน drop zone มีการ์ดเป็นเข่งวางแผนบางอย่างอยู่แน่ๆเลยละแบบนี้
นี่ช่วงตัดสินแล้วนะตั้งใจเล่นหน่อยสิ
พยายามเข้า ขโมยคุง สู้ๆนะคะพี่
ปิดเกมให้ได้นะโกคิ
ว่ายังไงคามุยที่ไปฝึกมาน่ะมีแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ ฉันก็เคยบอกแล้วไง ว่านายยังมีบางอย่างที่ขาดไปอยู่เนอะ ฉันขอดูหน่อยว่า คำตอบที่นายพบคืออะไร ไร ราชาทะเลปีศาจบาสเคิร์ก Imaginary Gift Protect ใน drop zone มีการ์ดสิบใบขึ้นไปตลอด turn นี้บาสเคิร์กมีพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน เพิ่มหนึ่ง critical skill ของ Evil Chat ทำงาน Superior Call Evil Chat อีกใบ ผู้วายชนที่เวียนว่ายเพราะปรารถนาชีวิตเอ๋ยจงมาเป็นลูกเรือของฉันซะ ใช้ skill ของ Evil Chat อีกครั้ง Superior Call Skull Dragon skill ของ Skull Dragon พลังเพิ่มขึ้น สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน drop zone Superior Call Dancing Cutlass จาก drop zone ด้วย skill <laughs> ขอโทษที่ทำให้รอนะ Skull Dragon จะปลดปล่อยให้เดี๋ยวนี้แหละ skill ของ Skull Dragon skill ของบาสเคิร์กพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน เอาอาละวาดได้เราลูกเรือ
Superior Call การ์ดจาก drop zone จนเต็มสนามเลย
ถึงจะ Superior Call เหมือนกันน่ะแต่ก็ต่างจาก Royal Paladin ของนายนะไอ้แบบเนี้ย สถานการณ์มันดูคุ้นๆนะเนี่ย
ไม่นะ โกคีได้ unit ในแนวหลังทั้งหมดตามที่ตั้งใจไว้แล้วอันตรายกว่าตอนที่สู้กับฉันซะอีก โดนขนาดนี้ไม่น่าจะไหวหรอก
สุดยอด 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 พี่เก่งที่สุดเลย
fighter อันดับสองของเอเชียผู้เป็นทุกอย่างของร้านโบยาชไดมันจิโคคิ
มีดีแค่นี้สินะ งั้นคงต้องขอละ โจมตีใส่แวนการ์ด
อ๋อ
อุตส่าห์ต้อนได้ตั้งเยอะแล้วเชียว
ตายน้ำตื้นเหรอเนี่ย
นี่หมดหวังแล้วต้องฉันไปสู้แต่แรกก็จบไปแล้วอ่ะ
ช่วยเงียบกันหน่อยได้ไหม
น่านะไม่โดนไล่ออกจากร้านก็บุญแล้วนะ
เออเออเออ
การต่อสู้ยังไม่จบนะคามุยคุง
ฮะ คุณพี่ไอจี อืม คุณพี่ไอจิ ไม่เคยคิดมากว่าจะชนะหรือแพ้ แบบนี้นี่เอง ไม่ป้องกัน
เลือกวัดดวงสินะ คามุย Twin Drive First Check Second Check Heal Trigger ฟื้นฟูหนึ่ง Damage รับไปซะ เฮ้ย
ฉันจะแสดงให้ดูโอเค ว่าผลการฝึกของฉันมันเป็นยังไง ยังหลบหน้า บุกเข้ามาเลย
น่าสนใจดี โจมตีใส่แวนการ์ด ลมหายใจชำระบาป
ฝากเลยนะ ทวินเบรด
สกัลดราก้อนขออีกรอบ
ดูผมให้ดีนะครับคุณพี่ไอจิ นี่คือจินตนาการแห่งชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ ฝากด้วยนะวอลบอยเทอร์โบไรเซอร์
คามุย นี่นาย
สำเร็จแล้วนะคามุยคุง
เพราะคุณพี่ไอจิได้ละครับ
เอ๊ะ
แบบนี้นี่เอง ที่บอกว่ามาฝึกฝีมืออยู่ที่ร้านนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องโกหกสินะ
อ่า Stand and draw ตาฉันบ้างแล้วนะ แล้วนายจะได้ดูจนตาแฉะเลย นี่คือการบุก สุดร้อนแรงจากฉัน
เอาจริงเนี่ย เช็คการ์ดหมดมือเลยอ่ะ
ถ้าขืนหลุดเข้า turn ต่อไปแล้วก็ คงหยุดโกคิไม่ไหวแล้วล่ะต้องชนะ turn นี้เท่านั้น
ลุยเลยคามุยคุง
อายะไปเลย High Power Riser Custom
ก็เอาสิไม่ป้องกัน
Hammer Slam
อย่างรองหน้า Damage Check
อะ
ได้แล้ว Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับแวนการ์ด
เท่ากับการโจมตีที่เหลือของคามุยจะไม่ได้ผลนะสิ
แต่มันยังไม่จบหรอกครับ
เป็นอะไรไปขมุยบุกเข้ามาสิ
นี่ ถึงไม่ท้าก็บุกอยู่แล้วขอฉันยืมพลังหน่อยเถอะนะ Battle Riser ปลด limiter Ultimate Full Throttle skill ทำงาน บินไปเลย High Power Riser Custom ว้าว Riser Punch
Night Spirit อืม อืม
Drive
Drive Check ตัดสินชะตา ทางเดียวที่จะชนะก็คือต้องเจอ Front Trigger เท่านั้น
ถ้าเป็น trigger ใบอื่น ถึงจะผ่านเข้าไปได้ก็ยังเจอ protect อยู่ดี แต่ว่าถ้าเป็น front trigger
โอ้ยพระเจ้าเจ้าขาเจ้าลูกช้างด้วยเออลูกคนก็ได้
คามุยคุง
พี่คะ ขอร้องละ
เฮ้ย เอ่อ Front Trigger
ในที่สุดก็เข้าใจสักทีสินะ
โกคิ
กับความหมายของคำว่าไม่แพ้นะ
ฮะ อ๋ออ๋อ
อย่าลืมความรู้สึกในใจตอนนี้เชียวล่ะขมุย ถ้าทำได้ นายจะต้องแข็งแกร่งขึ้น อีกแน่นอน
ผู้ชนะ ทีม คิว โฟร์ คัตสึรากิคามุยคุง
เย้
อ๋อคามุยคุง
ทำสำเร็จแล้วนะ อืม
ฉันแพ้แล้วล่ะ
ฮะ
หน้าแบบนี้แหละดีแล้วขมุย
อะ โกคิ
อย่าได้ลืมซะละว่า นายน่ะได้รับ พลังนั่นเพราะความรู้สึกที่อยากจะเก่งขึ้นนั่นเองอะนะ ฮะ
อืม
ขมุย กลับมาที่ร้านฉันอีกครั้งเถอะ
เออ ขอบใจมากเลยนะแต่ขอรับไว้แค่ความรู้สึกก็แล้วกัน บ้านของฉันในตอนนี้ ก็คือที่นี่อ่ะ
นากิสะ การสู้กับนายทำให้ฉันหลั่งน้ำตาของลูกผู้ชายออกมาจนได้นะเนี่ย นากิสะ
เย้ อ้าฮ่า
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยทำอะไรของเธอเนี่ยปล่อยฉันนะ
ไม่ปล่อยหรอกแต่งงานกับนายอีสานนะ
เออ ฮะ เฮ้ยพูดอะไรของเธอเนี่ยไม่เห็นจะรู้เรื่องด้วยเลยแล้วเธอก็ เป็นคนบอกว่าฉันเป็นคนทรยศด้วยเน่
แต่ว่าตอนนี้คามุยจังจะไปจากโวยานแล้วจริงๆนี่นา
เอ้ย นี่เออ
ฉันจะไม่มีวันยอมรับคนที่เอาชนะฉันไม่ได้นะ แต่ว่า นายชนะฉันได้แล้วนี่อืมอืม ช่วยไม่ได้นะ ขออวยพรให้ความรักของทั้งคู่
ฮะฮะ เย้ยแต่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 ว่าฉันมีเทพธิดาที่อยู่ในใจเรียบร้อยแล้วนะ
ยินดีด้วยนะคามุยคุงชนะคุณโกคิได้แถมยังได้เจ้าสาวคนสวยด้วยยอดไปเลยนะ
นี่สินะ double critical ฮะ เฮ้ยเฮ้ยล้อเล่นน่ะ
ช่วยผมด้วยครับ คุณพี่ไอจี เฮ้ยจะบ้าตายเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อะ แต่ว่า เราก็ชนะได้แล้ว เราเอาชนะโกคิ ได้จริงๆ จากนี้ไป เราจะเก่งขึ้นได้อีก
น่าเบื่อจริงๆเลย คงเพราะฉันเก่งเกินไปสินะ ใคร
生まれたての君がくれた雨上がりに咲いた紫陽花のように水たまり映る空が
窮屈そうに見えて
まるで僕みたいだ。
強くなるさイメージ顔を上げてゆこう。
ここから始まるさカードとともに勝利の先へ眩しい未来
熱くする
出会い
カードとともに
惹かれ
導かれた
絆
ライバルであり
仲間
挑み続ければ
なんとかってめくるたび巡り合う新しい夢、それはかけがえのない希望。
สาบานไม่ว่าไม่ว่าเมื่อไรก็จะค้ำจุนกันและกันและรักกันตราบจนวินาทีสุดท้ายเน่ะ
ค่ะฉันสาบาน
ต่อไปเชิญบ่าวสาวแลกแวนการ์ด
ใครจะไปแลกด้วย
คามุยจังเขินอยู่สินะ
เฮ้ยเขินกับผีนะสิแล้วนี่เธอเล่น clan เดียวกับฉันตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย
จัด deck ให้เมื่อกี้น่ะเป็นของขวัญแต่งงานไง
นาฮิสะขอให้น้องมีความสุขไปตลอดนะ
ช่วยผมด้วยครับคุณพี่ไอจี